ครับ สตาร์ทเครื่องเลย ครับ ครับ เก็บแล้ว ทั้งสองคันเลย เงาแวบเลยเคลือบเงาด้วย นี่แหละครับนี่แหละล่างยังไงก็ว่าสะอาด ผู้ใดว่ามันรถที่ดำหลัง ถูกของผมไหม
หนูมาทำอะไรล้างรถให้ตาบอก ฮะ เฮ้ย หนูมาล้างรถให้ตาบ่ ฮะ เว้ยเว้ยอย่าไปทำ <laughs> ฮะ ใครมา ฮะใครมาฮะ เฮ้ย ใครมาเนาะ ใครมาเนาะหนูมาล้างรถช่วยตา ตาล้างรถตาล้างรถ ตาล้างรถให้พ่อกับแม่ โอ้ ดี คนหนึ่งหลับไปแล้วจ้า พี่เพชร เหลือแต่พี่เพชรคนเดียว พี่พลอยหลับไปแล้ว หลับไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยเงาขาไหม ย้ายมึงฮะ
ตักบอล
ฮะไหนลูก
ครับ
ฮะไหนลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาลางอยู่ลางสิ ฮะ หาตา ยึดยึดโอ้ยขึ้นไปโอ้ย โอ้มันต้องขึ้นไป ไป เอาตบยุงแน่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 เอ๊ะตบอึ๊บเอ้ยตบอีกตบอีกตบอีกบินมาแล้ว ตบอีกตบอีก อืม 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 นี่ถนนคือโล่งดีแท้ ไป ชุดสวย หนูใส่ชุดสวยพี่อะไรให้ไม่รู้เนาะ นั่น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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าไปกดอย่าไปกด เอ้ย มาลงมายัง มารอมา เอา ลงมาได้แล้วมั้ง ลงมาได้แล้วมั้งแม่วะ ลงมาได้แล้วมั้งแม่วะ อีสวยจัง ทำยังไงเอา ทำยังไงเอาจะโอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ทำไงเอา จ้า เอ๊ะใส่มือใส่มือลูกใส่มือใส่นิ้วใส่นิ้วเออเอานิ้วเออนั่นแขน อะไรอะไรอย่าอมนะอย่าอมอย่าอมแอะแอะไม่อมไม่อมนี่ใส่นิ้วนี่ใส่นิ้ว นี่เอานิ้วนี่นิ้วนิ้วนี่ใส่นิ้วยาย ใส่นิ้วยายเออเอาสอดเข้าไงเอาสอดเข้าอย่างนี้ไหม สาวสวย สาวสวยเลยค่ะ สวยหลายพี่น้อง เออใส่ใส่เอ้ยตบมือ เอา